ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับในช่อง YouTube นะครับ FC ทุกท่านเป็นจั่งใดน้อ สวัสดีปีใหม่นะครับ มื้อนี้มานั่งไลฟ์สดก่อนจะออกไปอัปเดตบรรยากาศการจราจรอยู่ในช่องตะโกและช่องตะกิวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถ้าในมุมทางด้านของช่องตะโก ณ เวลานี้นะครับ 10 โมงของวันที่ 30 ถนนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เมื่อคืนนะรถหลายหลายท่านผู้ชมครับ ผมบ่ได้มีโอกาสไปอัปเดตบรรยากาศในช่องตะโกในเมื่อคืนนะครับ นะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสายๆว่าจะไปไลฟ์สดสักหน่อย สักหน่อย ไลฟ์สดบนหน้ารถสักหน่อยนี่แหละ แล้วมาลงไลฟ์สดจากเพจเนาะ จากเพจโนนี่แดงบ้านเฮาหรือเพจแอดมินบ้านเฮานั่นแหละ แล้วก็อาจจะเอามาลงในช่อง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเด้อ ส่วนในช่องตะกิวนะครับ ก็อาจจะเลยไปในช่องตะกิวด้วย แต่ในช่องตะกิวนี่อาจจะบ่ได้ไลฟ์สด แต่อาจจะมาลงเย็นนี้นะครับ คลิปในช่องตะกิวเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาลงแลงนี้เนาะ เนื่องจากว่าในช่องตะกิวนี่บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นช่องตะกิวนี่เป็นถนนสายธรรมชาติเลยนะครับผม ช่องทางการจราจรนี่ธรรมชาติล้วนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพมาฝากนะครับผม ก็เห็นหลายท่านถามเข้ามาว่าผมใช้กล้องอะไร ผมใช้กล้องตัวนี้ นิคอนนะครับ ก็บ้องข้าวหลามตัวนี้แหละ ไปถ่ายภาพมุมซูมนะครับ มาเฮ็ดปกให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม แล้วก็ส่วนใหญ่ถ่ายคลิปที่เห็นๆกันอยู่นะครับ ที่เห็นๆกันอยู่ถ่ายอยู่หน้ารถนั่นแหละ ผมใช้กล้องจากมือถือนะครับ iPhone 7 นะครับ iPhone 7 ธรรมดานะครับผม ผมใช้โทรศัพท์จาก iPhone 7 ฉะนั้นแล้วผมไลฟ์สดตอนเนี้ย เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆ ก็จะไปไลฟ์สดอีกทีนะครับ อยู่ช่องตะโก แล้วก็จะเลยไปช่องตะกิวนะครับ ส่วนช่องตะกิวนะครับ อย่างที่บอกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาฝาก FC ทุกท่านนะครับผม ว่าบรรยากาศการจราจรเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะ แล้วก็อีกหลายๆท่านถามเข้ามาว่ามุมกล้องสูงๆ ใช้โดรนถ่ายหรือเปล่า ผมใช้โดรนถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องไปติดปัญหาเรื่องสถานที่นะ สถานที่อย่างอุทยานแห่งชาตินะครับ นี่โดรนผมเป็นประชาชนธรรมดาบินไม่ได้ ฉะนั้นแล้วผมใช้กล้อง GoPro นะครับ แล้วก็ไม้เซลฟี่ตัวนี้ ซึ่งไม้เซลฟี่ตัวเนี้ยที่ผมใช้ถ่ายจากกล้อง GoPro อยู่มุมสูงๆอ่ะ มันสูง 3 เมตร บวกกับตัวผม 2 เมตร ก็มันก็เป็นประมาณ 5 เมตรนะครับผม สูงขึ้นไป 5 เมตรนะครับ มันก็เลยเห็นเป็นภาพมุมสูงที่เห็นในหลายๆคลิปอยู่ในช่องนี่แหละครับผม นะครับ ทักทาย FC ในช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ไลฟ์สดวันนี้ไม่มีอะไร ผมจะไปถ่ายบรรยากาศการจราจร อยู่เขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็อาจจะเลยไปที่ช่องตะกิ่วนะครับผม รอติดตามเด้อรอติดตามเด้อถ้าผู้ใดใจฮ้อนนะครับ ไปดูในเพจแอดมินบ้านเฮาได้ แต่ผมว่าส่วนใหญ่ FC อยู่นี่ก็คงจะเป็น FC ในช่องแอดมินบ้านเฮาเหมือนกันแหละเป็นเพจนะแต่ในช่อง YouTube จะได้เปรียบเพจน้อยนึงเนาะก็คือว่า หลาย ๆ คลิป หลาย ๆ คลิปในเพจไม่ได้ลงนะครับผมเอามาลงในช่อง YouTube ให้ FC ทางช่อง YouTube ได้ติดตามนะครับคุณอุดมบอกว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณอุดมครับผม นะไลฟ์สด นั่งคุยกัน คุณ นิพรุตบอกครับรอแอดลงพื้นที่อยู่ครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ละ ก็เมื่อวานไม่ได้ลงพื้นที่ เมื่อวานซักผ้าบ่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ แล้วก็วันนี้แหละ วันนี้ก็คือนั่งคุยกันเสร็จเดี๋ยวผมออกไปหากินข้าวแล้วก็จะลงไปช่องตะโกก่อน ไปบันทึกเรื่องราว มันจะติดหรือไม่ติดเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับนะย้ำว่า หลายๆท่านสอบถามกันมาว่าแอดใช้โดรนหรือเปล่า ผมไม่มีโดรนนะครับแต่อยากได้อยู่นะแต่อยากได้ผมก็เลยแบบประหยัดใช้กล้อง GoPro ติดตรงนี้แล้วก็ยื่นออกไป อันนี้สูงประมาณ 5 เมตร รวมตัวผมด้วย มันก็เลยได้มุมภาพ สูงมุมสูงนะเราจะติดตาม คุณน้องพบบอกว่า 31รถสิติดบ่ครับ 31นี่บ่มื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นนี่เพราะว่ากลางวันอะต้องบอกยอมรับว่าช่วงกลางวันเนี่ยการจราจรในช่องตะโกและช่องตะกิ่วรถน้อย แต่กลางคืนมารถเยอะนะ อย่างเมื่อคืนรถเยอะมากครับผมนะยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตบรรยากาศเรื่องราวบนถนนนะคลิปช่องผมช่องเนี้ยที่ FC ติดตามอยู่เนี่ยมันจะเป็นช่องบันทึกเรื่องราวบนถนนนะครับผมเดี๋ยวได้เห็นเรื่องราวบนถนนหลายๆพื้นที่ในทั่วประเทศไทยเลยแต่ช่วงนี้เอาช่องตะโกกับช่องตะกิวก่อนเนาะเฮาอย่าเพิ่งข้ามไปพื้นที่อื่นเนาะ จะสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมกดติดตาม ผู้ใดที่เบิ่งอยู่แต่บ่ทันได้กดติดตาม สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมฟาลั่นนะครับแอดมินบ้านเฮาได้นะครับผม สำหรับไลฟ์สดในช่อง YouTube สายๆนี่กะ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ